เหนื่อยมาก อุตส่าห์อุตส่าห์เนาะ โอ้ ไม่คิดว่ามันจะมีแอ่งแบบนั้น
มันไม่ใช่น้ำตกเหมือนที่อื่นนะ
ไม่อ่ะ
อร่อยป่ะ ชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยเออ
นี่คือก้นเขื่อนพลวงแห้งมากครับปีนี้ ปีห้าเก้า
ดอยเอามีดดอยมาดิ
กองไฟที่ถูกทิ้ง
ดอยมึงรับผิดชอบกองไฟเลยนะ
ไอ้ดอยเฮียมึง พี่ไม่ต้องพลิกหรอก เอาไว้ไว้อย่างนั้นแหละ
มาแล้วพี่นัทอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ฮัลโหลครับ อยู่ไหนแล้วพี่
หมดอายุ
บอกแล้วนอนทำไมตรงเนี้ยเห็นไหมมันอันตราย
โอ้ยเฮียแม่งไม่ปลอดภัยกูแล้วว่าคืนนี้ถ้ากูนอนเนี่ย
นี่มานอนตรงนี้พี่นันตรงนี้ยังนิ่งหน่อยเอาไฟไปทางนู้นไง เอาแต่ไม่นอนตรงนี้ เนี่ยนอนต่อพี่นัทเอาหัวถันชนพี่นัทเนี่ย
ก็กูนอน
หวานเมาแม่งทำตก
วันนั้นเขาจัดเต็มวันนี้เขาจัดเต็มคนเดียวแล้วทั้งคลิปมีเขาคนเดียวอ่ะ
มีกุ้งด้วยกุ้ง เฮียน้ำกุ้งหยดใส่
มีหมูด้วย
มีมีดด้วย
มีเบียร์ด้วย
แค่ซ้อมนะครับ กลัวกลัวไม่เห็นว่ามีเบียร์ มีไฟ follow ให้ตัวเองด้วย
นี
มัน่สว่างเกินไป
follow ให้ตัวเอง
<laughs>
เออพี่หาจานใส่ใหม่ไหม
จะบอกว่าซอฟเฟลก็อยู่บนรถอะ
มันมีมากี่ลูกอาจารย์จานมาน้ำมา
ตรงนั้นมีจานแล้วอาจารย์มา ทำแหละซะ
วันนี้ก็เอาซ่อมจิ้มเอาเก็บเองแล้วกัน
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
หม้อดำสนามครับ
อันนี้ตอนนี้หุงข้าวอยู่นะครับ หุงข้าวครับ เราใช้หม้อสนามครับ เรา
อ่ะ
มันไม่ร้อนแต่นี่ไง
ก็มันเดี๋ยวมันจะหกไง
มีตัวเสือเข้ามาตวง
ไปก็ได้วะ
โอ้ยพี่นัทเดี๋ยวหล่น
ไง เหมือนน้ำน้อยเลย
โอ้ยน้ำแห้งครับ
น้ำน้อยอ่ะ
ใส่น้ำหน่อยครับใส่น้ำหน่อย
น้ำน้ำมา
น้ำอยู่ไหนอะ
เติมน้ำแล้วครับ
โอ้แม่แหมต้องค่อยๆบรรจงปิดด้วยเนาะ
มีกี่คลิปแล้วเนี่ย
ข้างล่างเนี่ย ถ้าใส่น้ำไปตอนนี้ก็คงไม่นี่แล้วมั้ง
เชฟนัทครับเชฟนัทกำลังชิมข้าวหุงไปข้าวสนาม อร่อยไหมโอเคไหมเยี่ยมไหมชุดนี้หน่อยชุดนี้หน่อย เออ เอาแล้วเงี้ยมันจะกินไงหอย พูดดีกำกับด้วยอี กำกับด้วยถ่ายวิดีโอไม่เหรอ
ข้าวสวยมาก สุดยอด ฝีมือการหุง แน่นอนมาก
ถ่ายวะดอย
แล้วกินไม่แบ่งใครด้วย
ไม่แบ่งด้วย
ถ่ายวะ
อืม
คุณแม่เฮ้ย แม่ไหน
แม่ทุนหัว
ช้อนไอพี่ช้อนช้อนช้อนครับช้อน
แม่ที่คลอดออกมาเนี่ย
ดูสภาพแต่ละคน
ไก่ครับไก่
ซูลู เดี๋ยวเรา